พี่น็อตเข้าไปแล้ว
ไม่ปิดไฟเลย
ยังใจเย็นๆเด็กๆ
อ่า
Happy birthday
Day to you.
Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy
Birthday to you. Happy
birthday Happy birthday.
Happy Happy birthday to
you.
Happy
คนยังหมุนไม่ถึงครึ่งโต๊ะเลย
มืออาชีพมาก
น่ากลัวมาก
คนคงตัว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งน้องพี่
พี่
ให้เขาไม่เหรอพี่ดี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกิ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 น
แบ่งกันแบ่งกันลูก
พี่ธีไม่ชอบช็อกโกแลต
มันก็หักไป เออเอาไปเลยอันนี้ถ่ายรูป
ดูซิวันนี้มันมีเค้กโอ้วันนี้มีเค้กหลายเลยนะหลายอัน
โอ้ทุกคนเวลา
พี่ดีมาอ่ะ ร้อง happy birthday ให้แบบนี้สักทีได้ไหม ดูยูอ่ะให้ใคร รักแบบนี้พูดสิ
โอ้โหฟันดำปีเลย
อ่ะแล้ว
มาถ่ายรูปถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวม
เอ้าไอวายไม่มาเลย
มาแล้วเดี๋ยว แต่หนูพี่ขอน้องพีจะไปล้างตรงไหนมาตรงนี้ลูก น้องพีน้องพีมานี่
ไอวะไอวะ
ไปพี่พีไปถ่ายรูปกันก่อน
มาแล้วมาแล้วคนสวยไปแล้ว
Happy birthday to
จระเข้อยู่ไหนจระเข้น้องพีน้องพีมาแล้วน้องพีมาแล้วพี่พีไป
มามามาน้องพีมานี้มา
หน้ามาถ่ายรูปกันป้าเข้ามา
มาถ่ายรูปกันมา
อ่ะ
มาร้องเพลงมาเร็ว
โอ้ยจะเป่าจะจุดเทียนอีกทีแล้วนะจะจุดเทียนอีกอันหนึง
จุดเทียนจุดเทียนอีกทีเร็ว
จุดอันใหญ่จุดอันใหญ่
ถ่ายเลยหนึ่ง
เอามาเอาเธอเข้ามาตรงกลาง Happy birthday to you อ่ะ
หนึ่งสองสามเย้
เดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสองสาม น้องพีน้องพีหันหน้ามาสิลูก น้องพีไม่เห็น
เป็นไรอ่ะ
พี่ออยถอดหมวกรูปนึงได้ไหม
เออได้
ป้าดาไปไหนป้าดาจะล่วงแล้ว
ช่วยไฟไหม้
น้องพี
บอกว่าอย่าหมุนลูกใจเย็น
เป็นดับเพลิงเป็นดับเพลิง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 
ๆเร็วทุกคน
ป้าเดี๋ยวดับเพลิงอยู่นะ เป็นดับเพลิง
เออรู้แล้ว
ลงมาแล้วเราไม่ตายจับ เกือบไปแล้ว
เดี๋ยว
เอาไปแล้วเหรอ
ขาดด้วยเอาละขาดขาเลยคนไม่ครบ
อ่ะมา เย้
ออยก็ได้อากง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพราะมันมาไม่ ใช่
พี่นนท์อยู่ข้างหลังนะนนท์ได้
ไม่แย่งกันไม่แย่งกันแล้วนอนปล่อยให้เจ๊นี่ของ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเย้
ทุกคนชี้พี่ออยได้ไหมชี้พี่ออยได้ไหมเป็นไปได้ไหมเย้ สวยดีเลย
น้องพี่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 
สวยค่ะ สวยจังเลยค่ะ อะไรให้ อัญญาใส่บ้างสิ อัญญาไหนใส่หมวกให้พ่อดูหน่อยนี่ ใหญ่ไปเหรอคะ หัวมันใหญ่ไปเหรอคะ หัวมันใหญ่ไปเหรอคะอีกทีได้ไหม
พี่ต้องพี่มาหาอีใหม่แล้วเช็ดปากมาลูกใหม่พี่ต้องพี่มาหาอีใหม่แล้วเช็ดปากมาลูกอีใหม่ทนไม่ได้แล้ว แม่รจนาเชิงเอ้ย
รังสีเป็นยา